ชื่อตั้มนะฮะหรือต่อพงษ์นะฮะที่บ้านทำเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์นะฮะเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ฮะก็ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจตั้งแต่รุ่นคุณพ่อนะครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่2ก็เป็นรุ่นผมที่มาดูแลครับแนวโน้มการโตถ้าจากรุ่นพ่อมาถึงตอนนี้ก็โตขึ้นประมาณ 30% นะฮะ ยอดขายต่อปีก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าสมัยก่อนนะส่วนภรรยาก็มาช่วยทางด้าน บัญชีฮะพนักงานตอนนี้ก็มีประมาณ100 กว่าคนนะครับ ไลฟ์สไตล์ฮะก็แต่งตัวสบายๆฮะใส่เกงยีนเสื้อเชิ้ตฮะส่วนใหญ่ส่วนมาก ก็เย็นจะกลับมาบ้านมาเล่นกับลูกฮะมาดูหนังฟังเพลงขี่จักรยานเล่นด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ปรัชญาในชีวิตนะครับ ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับจุดมุ่งหมายในชีวิตก็ส่งลูกให้เรียนที่สูงที่สุดอะครับถ้าเขาอยากเรียนด้านไหนก็ให้ตามใจเขาอะครับให้เขาเรียนสิ่งที่เขาชอบอะครับ
ก็ก่อนที่จะมาดูที่นี่ก็ไปดูมาหลายที่ค่ะ 6-7 โครงการมั้งคะที่เคยไปดูมา ครั้งแรกมาเลือกกัน2คนค่ะ หลังจากนั้นพอตัดสินใจซื้อก็จะพาลูกมาดู เราได้เห็นทุกอย่างในบ้านหมดเลยว่าเขามีอะไรให้บ้าง สำคัญต่อการตัดสินใจเหมือนกัน เหตุผลหลักๆก็น่าจะเป็น อยู่ในโครงการนะคะ บ้านก็ครบอะค่ะ คือฟังก์ชันทุกอย่างครบตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ ความปลอดภัยอะค่ะ เพราะเนื่องจากเรามีลูกเราก็ต้องการความปลอดภัยให้ลูกอยู่ด้วยกันแล้วทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคค่ะ
ก็ที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็ ดูแล้วว่าลูกเขาสามารถอยู่ได้จนโตครับ ภายนอกก็การวางตำแหน่งบ้านก็โอเคครับมีสวนรอบบ้านอะไรอย่างนี้ก็โอเคฮะเหนื่อยกลับมาบ้านก็ดีใจครับกลับมามีคนที่เข้าใจมีลูกที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีครอบครัวแล้วรู้สึกว่าถึงจะมีกำลังใจทำงานหน่อยฮะสำหรับผมครอบครัวผมว่าไม่ต้องคุยกันเยอะหรอกแค่มองตาก็เข้าใจกันแล้ว